จะพามารีวิวถังขยะในญี่ปุ่นค่ะ บ้านอื่นเราไม่รู้นะคะ แต่เอาเฉพาะบ้านเราค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าก่อนที่เราจะทิ้งขยะ เราต้องล้างขยะให้สะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะทิ้งไปมาดูกันค่ะ ถังขยะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะนะคะสองสองถังติดกันเนาะชั้นล่างนี้จะทิ้งพวกเศษแก้ว เศษกระเบื้องอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ชั้นบนนี่นะคะ จะเป็นพวกกระดาษหรือว่าพลาสติกที่เผาอะค่ะ ใช้แบบเผานะคะ แล้วเขาก็จะมีถุงมาให้นะคะ เป็นสีเหลืองแบบนี้ว่าเผานะคะ นี่ทิ้งวันจันทร์ค่ะ เศษกระดาษที่จะเผาได้นะคะ แล้วก็ต่างๆที่ต้องล้างทำความสะอาดก่อนทิ้งนะคะ อันนี้คือเปลือกไข่ที่ใช้แล้วนะคะ ไม่ใช่ทิ้งเรี่ยราดลงไปนะ เก็บเอาไว้เป็นปุ๋ยค่ะ เปลือกไข่ อันนี้ก็จะเป็นประเภทโฟมค่ะ แยกล้างให้สะอาดก่อนนะแล้วค่อยทิ้งอะโฟมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งเป็นพลาสติกใสอะไรแบบนี้นะ หรือว่าถุงพลาสติกที่เป็นแบบนี้ค่ะ ทิ้งไปอย่างนี้นะคะ แล้วด้านล่างนี่ก็จะเป็นกระดาษค่ะ กระดาษที่แบบว่าเผาได้นะ ไม่ใช่ไม่ไปรีไซเคิลได้นะ ถ้าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ต้องแยกอีกนะ นี่กระดาษอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือถ้วยถั่วหมักนาโต้ค่ะ ใส่ถั่วหมักนาโต้ มันเป็นเมือกเมือกเราต้องแช่ต้องล้างแล้วก็ตากให้สะอาดนะคะ ตากให้แห้งค่ะ ล้างให้สะอาดตากให้แห้ง แล้วก็ถึงจะเก็บไปทิ้ง ไม่ได้ทิ้งแบบนี้นะคะ เยอะๆเลยค่ะถึงเอาไปทิ้ง เนี่ยเก็บไว้เยอะๆอย่างนี้เลยค่ะ ไปทิ้งนะทีเดียวไม่ได้ทิ้งทีละอันทีละอันนะ เก็บเป็นถุงๆเลยแล้วเอาไปทิ้งค่ะนี่ก็เป็นกล่องนมนะคะ กล่องนมที่ดื่มหมดแล้วนะ เราต้องแช่น้ำล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ไปเปิดฝาแล้วก็ไปตากให้แห้งเนี่ยกล่องนมเนี่ยต้องตากให้แห้งนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ตากให้แห้งค่ะ แล้วก็เก็บเอาไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็พาไปทิ้งทีเดียวเยอะๆเลย ไม่ได้ทิ้งเรี่ยราดแบบบ้านเรานะคะ เนี่ยกล่องนมค่ะ เก็บไว้เยอะๆเลย นี่เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ พวกกระดาษหนังสือพิมพ์นี่ก็แยกไว้ต่างหากนะคะ ประเภทขวดค่ะ ประเภทขวดนี่ก่อนจะทิ้งนะคะ ก็ต้องแยกฝาก่อนนะคะ ฝาไปทิ้งต่างหาก สลากเอาไปทิ้งต่างหากนะคะ ไม่ทิ้งรวมกันนะคะ ขวดเปล่าๆค่ะ เวลาจะไปทิ้งต้องเป็นขวดอย่างนี้นะคะ แยกไปเลยค่ะ ฝาต่างหาก เซเอสลากมันต่างหาก กระป๋องเบียร์นี่ก็ต่างหากนะคะน่ะแยกไปหมดเลยค่ะ กล่องใหญ่ๆนี่ก็เหมือนกัน กล่องแข็งๆก็แยกไปเลย แล้วก็พวกปลากระป๋องพวกนี้ฝานี้ก็อีกแบบนึงนะ กระป๋องก็มีสองอย่างนะคะ กระป๋องเบียร์นี่มันเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมแต่กระป๋องพวกนี้ก็ทิ้งต่างหากค่ะ จะไม่รวมกันนะคะจำเอาไว้เลยค่ะ เราแยกขยะจากที่บ้านเลยค่ะ บอกว่ามีสุขภาพอนามัยดีมาจากข้างในบ้านเลยอะแยกขยะมาจากในบ้านเลยเนาะเขาไม่ได้ใส่รวมกันไปนะคะ เนี่ยพวกกล่องอะไรเนี่ยแยกไปหมดเลยค่ะ แยกเอาไว้